เฮียเราไม่ใช่แวนตีแวนนะ
สวัสดีครับด้วยช่องหมีครับแวนกับคลิป Vanguard V-Standard ระหว่างอะไรวะ
สัตว์มีหลาย deck วันเนี้ย่แพ้แม่งหมดทุก
เอ อ
deck เลยเฮ้ยพี่สิบสองเว้ย
เอ่อ Murakumo นะเป็นตัวปัญหาแถวนี้
โอ้ยเฮียจะตายก่อนเร็วเลย โดนแช่แล้วกู
ทุกคนต่างตีกันเอง
เจอ
โอ้โห
แต่เป็นเฮดเลย
เอ่อ Great Nature นะ
แต่ห้าม
สกปรก
บอกนะไม่ชาร์จที่แมทผม
ตีกูมึงไม่ได้เฮด
ไอ้ไม่เกี่ยว
คือมึงตอนมึงลงมามึงไม่ได้เฮดตอนตีกูอะ
เนี่ย ลากค่าหัวอยู่ไอ้มูราเนี่ย
ก็คือโอเซีย
ปัญหาเยอะ
หมื่นสี่
กูงงมากว่าทำไมมันเป็นอันตอมไอ้เหี้ย
นี่เปลี่ยนยัง
คือมันมันตีไปแล้ว
หนึ่งสาม
เชียร์ไลท์เหรอ
ลงไปสี่นะเว้ย
แต่ไม่ต่างกัน
ผมว่าน่าจะต่างอยู่
กูยังหาฐานไม่เจอเลยแล้วกูไลฟ์ผิดไม่ได้ด้วย
นี่สารไม่มีเลย
อ๋อ เดี๋ยวก็มา ตัดยังวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ลูกหนึ่ง
เริ่มก่อนแล้วกันจัว
เกินไป
จัดไป
เฮ้ยไลฟ์ผิดไม่ได้ด้วย
หมื่นแวน
จวนหนึ่งก่อนหนึ่ง
อะไรไรผิดแล้วอยู่ยาวๆเลย
อ่า ทิ้ง
ผ่านแล้ว
จัวเทคตรงนี้
เฮ้ย
ผ่านโอเทคไม่น่าได้ใช้ น่าจะตายก่อน ยืมลืม
มามามาก่อน
ยืมรู้ด้วยหันไว้ใบสุดท้ายเล่นด้วยกันบ่อย อ่า มิดก่อนไม่เอา กินไม่ดี
ร้อยหนึ่ง
ไป
ม่วงมาเลยคนนี้
เก้าพันเอามาแล้วไอ้สัตว์รอดแล้ว
อยากจะวินใจจัด
มีตัวแล้วเหรอ
ไหล
ใครอะ
เข้าเลยจาน
อ่าโอเค
โอ้โห ดีไปอีกตัว
ไอ้เหี้ยเซนเทียตายก่อนตลอด
ไลท์เซล
Excel ถูกจั่วหนึ่งใบ
จวนหนึ่งครับศาสตราจารย์ professor
เอ็กเข้าเพจ
ลุยแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเจอโปรไง
ตีอยู่แล้ว มีลบเปล่าวะ ไม่รู้ด้วย
สามบาทเลยวะ
ไม่ได้
เข้าเลย คีพลัง โอ้ยเหี้ย
เปิดห้าก่อน
หาเกรดสาม
ออร่าอีกไออ๋อใช่โมนานี่หรอ
ยี่สิบแปด
จีทิ้งไว้ ไม่ใช้
เฮ้ย
เดี๋ยวเด็กแบบนี้รับอย่างเดียว
โอเค
เลือดร้อยหนึ่ง
สกิลสบาร์หนึ่ง
กาดกัน
บวกตัวเองหมื่นหนึ่ง
เอาเซนเจอร์เข้ามาแล้วก็เลือกเขาหกสิบกว่ากูตีเขาตายเลย
ยี่สิบแปดเท่ากันสามสาม
ที แรงหมื่นหนึ่ง
โจ๊กเกอร์เขียวกับอ่าเอลเอลตาลดิดมือ
อ่ะลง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 นี่ก่อน แล้วก็นี่
เฮ้ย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 พี่พี่ยิวนี่แม่ง
สิบสาม
ยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวแม่งขุดโคดามะมาอีกไอ้เหี้ย
สี่ห้าหก
ยี่สิบเจ็ด
ต้นไม้นั้นทำอะไรได้
ตายหมดตัวที่ตูด
ตูน้อยกว่า
น้อยกว่า
เฉพาะมันหรือว่าสนามคิดว่าอยู่คอนโทรล
ทุกทุกตัว
เอ้ย
แวนตีสิบสองความหนึ่งรู้ตัวผ่าน
เอ้ย ตีข้าง
คอมโบ
อันนี้ตีข้างถูกแล้ว แต่อันนี้เดี๋ยวตีข้าง
เอาเลย
สิบสอง
แม่งเลย
อะไรเอ็กกับเอนชานเมนต์ให้
ฟอนต์อยู่เหรอ
ไม่เอา
ตูดเพิ่ม
ฟอนต์
ตีแวนเดี๋ยว
มาหนึ่งแล้วก็แซกสลับกันไปเรื่อย
เฮ้ย
ยี่สิบสามนะ
หนึ่ง damage
ได้เดียวอะแน่ใจ
ตอนนี้
สามสอง
ครับ
ตีหมดแล้วใช่ไหมฟิล์ม
โอ้ครับ
ไหลไหล
ใช่ใช่ใช่ผมตีหมดแล้วตีผมเลย
สามเจ็ด
นี่แรงจัด
ไม่มีค่ารอเอาคอมมานเดอร์ตี
รอ
เทคครับตาย
ไล่ร้อยหนึ่งตีให้
เตียนดอก
เข้าโซจัว
ตายก็ไม่ตาย
ตายเข้าโซจัว
เออ
Stand and draw
ก็ตีสกิดไปตัวหนึงก็ได้
รอดไป
อันนี้ออก
ใครแต่หรือหรือเอาที่ดีที่สุดคือ
ยืนสิบเจ็ดเฉย
อยากได้โมนาไหมอะไร
ไอ้สัสโคตรเหลี่ยม
อ๋อถ้ามีลูกน้องสองตัวมัน
ประมาณนี้
ก็เขาหน้ามีหน้าไหมเหรอ
ยืนสิบเจ็ดนะ
หกหก
มันมาเจสเทียม
หกหกเหรอ
ก็ต้องแห่ตี
เอางี้แหละ
มีแค่สองตัวที่ตีได้
เคยจั่วเคยจั่ว
โอเค
เพื่อเพื่อได้เพื่อได้โมนามาโจไปหนึ่งก่อน
มาเจเทียม
ไอ้
เจ็ดไอ้สี่ไอ้เก้าพัน
โอ้โห
เฮ้ย เท่าไหร่กันแน่
ไม่ตี
ได้กันแน่เอาหนึ่งเออตายไปเอ้ย
ก็ เดี๋ยวไม่รีบใจเย็นๆไม่ได้รีบเพราะเดี๋ยวมันโดนฆ่าอยู่แล้ว
โอเค
สองทีปะ
เจ็ดสองที
โคตรเหลี่ยมเลยไอ้สัส
ยี่สิบสาม
ขอได้ศูนย์ป่ะ
มันโดนฆ่าอยู่แล้วจริงๆกลัวมันล่อตี
ไม่ยังไม่ขอ
ต้องมีในโซอะมี
กี่ตัวไม่ต้องกลัว
ห้ามว่ากูไม่ตี
มังกรข้างประลองยุทธ
ยี่สามหมื่นห้า
กูไม่ได้ตีมึงตั้งแต่ตาล่างแล้ว
ประลองยุทธนะ
ทิกเกอร์ตัวเท่าไหร่หกหกหก
เข้าเลยเดี๋ยวแม่งไม่ตี
ตีได้กี่ตัววะ
ตีได้ทุกตัว
ไม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตีได้หมดถ้าไม่ตีจักรพรรดิ
มีเฮดมีเฮดหมดเลย ถ้าไม่ใช่ไม่ไม่ได้ตี
โอ้
เออว่ะเฮียมีเห็นหมดเลยสัตว์
ผม ไม่ทุกคนได้หมดไง
หายแล้วหมวย ชิบหายแล้วหมวย
โอกาส
กองทัพอเมริกาไหม
ขอหนึ่งหมื่น
โอ้
โอ้ยสบาย ขอดูก่อน
โอ้
หรือว่าถ้าตีอาร์ตตายได้จะช่วยมากเลยเพราะอาร์ตคุมบอร์ดอยู่ตอนนี้
เท่าไหร่
เออ
กูเฮียอะไรวะกูมีแค่ตัวเดียว
ข้างหลังอะ
มันมันสามารถเอา
พลังแวน
ฮะ
อะไรก็ไม่รู้มาแซกแล้วยิงของไม่มีมึงแค่
มีสาม
สี่หมื่นแปด
ตัวเดียวเอาเอารถเทนกูไปหมดแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยมันตกทิกเลยเหรอวะ
ห้าหมื่น จบเลยละ
อยู่ดีก็สี่แดมเท่ากัน
ตายโห
แซกเกาะคุ้มไอ้เฮีย
มา ลุยมัน
แซกก่อนยิงหนึ่ง
อ๋อลืมดูนี่
เนี่ยตายหมดแล้วเนี่ยสองตัวเลย
Excel 2
โหอะไรวะพี่จักร
เหลี่ยมเกินไม่ดูด
ทำไปเล่นไปนะ
พอสี่ใบ
ไอ้บูโดต้ากับไอ้โทเทมแม่งก็แสบใช้เล่นกันนะ
สี่ใบสองหมื่น
มีหรือเปล่า
หรืออาจจะหมื่นหมื่นแล้วก็หมื่นหมื่น
เหลี่ยมเหรอวะ
หมื่นหมื่นแยกกัน
เลือดเท่าไหร่นะ
ยากอยู่ตอนนี้
ไม่แต่ผมผมผมเปิดได้นี่นะ
แปดแปด
อ๋อเออว่ะใช่
โอ้
ตอนนี้เท่าไหร่นะเป็นเกิน
ประหยัดใช่ไหม
แปดเลือดก็แปดแปด
ลงเทคนี้
สกิล
ยี่สี่
บวกหมื่นบวกหมื่น
ตายแล้วคนหนึ่งก็จะดีกว่าใช่ไหม
จวนหนึ่ง
แน่นอน
ไม่ตายหรอก
ไม่ถึงไม่ไม่ถึงแต่ว่าเกือบเกือบเฉยๆเว้ย
เอ่อ
ดีอยู่หนูจรวด
อ๋อต้นไม้แม่งมีสีแดงด้วยนี่หว่า
ลงอีกทีตรงนี้
ต้นไม้ต้นไม้
มือครับ
ทำอะไรเนี่ย
บวกหมื่น
ทั้งคู่อ่ะ
บวกหมื่น
บวกหมื่น
ถ้ามึงจะเอามึงต้องแพ้ต้นไม้ออกก่อน
สามหก
แล้วก็เอาไอ้ที่นี่ออกจากมึงก่อนด้วย
อะไรนี่นี่เนโอเหรอ
อ่ะตีมันนี่อ่ะตอนนี้ทางต่อไปตีต่อตีแม่ง
นี่
สามหนึ่งแปด
สิบสี่ได้หมื่นยี่สิบสี่ก็หมื่นหมื่นสามสี่
โคดามะ
โอ้โคตรแรง
กับตัวเหี้ยๆเยอะๆไม่รู้มีตัวอะไรกูเรียกว่าตัวเหี้ยๆไว้
โคตรยาก สิบสี่
อ่าเลเซอร์อย่างเดียวป่ะ
ฮะ
เลเซอร์อย่างเดียวใช่ไหม
เลเซอร์
กูว่าเลเซอร์
ขึ้นมือ
เลเซอร์อย่างเดียว
ผมให้
เลเซอร์คือน้อยกว่า
ใช่
แล้วก็เสิร์ชให้ทำไมวะ
แต่ว่ามัน
เอ้า
มันดูไม่ครบเลยไม่ใช่
สามสี่
ไม่ว่าให้ยังไงวะขึ้นมือ
มันมีตัวขัดวางเม็ดนะ
แน่จริงก็ให้เกียรติสองขึ้นมือ
มันวางได้ตามเอวมันวางได้ตามเอวไม่ใช่วางไม่ใช่วางเอวมันวางวางให้มัน
ไม่โดนรถอะ
ถูกต้องตอนนี้มีเอลหนึ่งสองสามสี่
ทีละใบทีละใบ
ตัวก็พูดได้
จะกันธรรมดาก่อน
ก็กลายเป็นเท่าไหร่กลายเป็นเจ็ดเป็นเซเว่นอีเลเว่น
มันจะลุกทุกตัวที่พลังถึงสองหมื่นป่ะ
มึงอยู่ตอนนี้
เหลือยี่สิบสี่
ดูอิน
รู้อีก
มึงโดนก็ถ้าถ้ามึง
นี่เท่าไหร่
ก็
ยี่สิบสอง
ก็กลายเป็นแปดก็เป็นฮัจิบังมาแล้วตอนนี้ฮัจิบังไม่ให้เลือกเลยมึงจะไปเซเว่นหรือมึงไปฮัจิบัง
ต้นไม้อ่ะกูไปเซเว่นก่อน
ฮะ
กูไปเซเว่นต้นไม้
สามหนึ่ง
บล็อกต้นไม้
ต้นไม้
หมอกา
อันนี้ลงมานานแล้วนะ
ไอ้ตัวนี้ไม่ลบ
มีเทสอยู่แล้ว
โอบอล
โอเค
ลบตัวละสองหมื่น
เออ
เฮ้ยลุกไม่ได้
อันนี้
ก็ต้องฆ่าอีก
ไม่มีอะไร
ยี่สิบสอง
ไม่มีอะไร
หกแปดเหลือสิบนะทีนี้
หนึ่งไว้ก่อนตายใช่ไหม
ยี่สิบแปด
โอเค
ตัวนี้ชี้ตัวนี้หมื่นหนึ่ง
รอพลังแวน
ตาย
เฮ้ย
ขุดตายแล้วขุดจะขุดจะขุดไหมจะขุดไหม
ดอ
สิบ
ไม่ถามว่าจะขุดอะไรไหม
เหมือนเดิม
มีไม่มีขุดใช่ไหม
ห้าพัน
ไม่ไม่มีไม่มีอะไรยุ่งอยู่แล้วไม่มีใครจะสร้างสแต็ก
ชี้ตัวนี้หมื่น
ก็อยากได้
แปดครับสิบเจ็ดสามเจ็ดกดเทค
นี้เอาอะไร
ลุกลุก
พุทธไม้
สามสี่สามสี่ครับ
อืม
ไม่รู้มือไงถ้าไม่ถ้าถ้ามือไม่มีอะไรแล้วก็น่าจะเอาเซงเกอร์มากกว่าเซงเกียร์เซงเกอร์
โอ้ยรอดหรือเปล่า
บุกแหลก
ยี่สิบเจ็ดอยู่
ใช่
สามสี่
แวนสามเจ็ด
โอ้
เหลี่ยมเหรอ
พอดีเป๊ะอ้าวติดอะไรเลย
โล ฟอนต์ด้วย
นั่นแหละ
สามเจ็ด
ก่อนนะ
อ่า
แม่งแรงสุดนะเนี่ย
เอาไม่ไม่
แวนแรงสุด
มันมีตัวอย่างนั้น แต่มันไม่ใช่ไอ้ที่นี่
ฟอนต์ฟอนต์หน่อยขอร้อง ดอ
โอ้
น้องก็ตาย
ดอพลังนี้
โอ้ถ้าลงไปทั้งฟิลมันจะโหดมาก
สามสี่
ใจเย็นเอาไม่ลงนะนะถ้าเป็นท่านั้นนะ
สัตว์ตายเถอะขอร้อง
ก็
เท่าไหร่อ่ะ
สามสี่สี่สี่
ตัวจ้า
ไม่ตาย
ไม่มีลบแล้ว
แต่ไม่รู้ทำอะไรเลย
สามสี่อันนี้ยี่สิบเจ็ดสองเจ็ด
ต้องรีบนะ ไอ้ไอเอฟเอฟสิบหก
อะสี่สี่
เออ
เอ้ย
มิซูบิชิไปไล่
ลงเทิร์นตาย จัว
ไอ้เหี้ยมันจั่ว
ต้องจั่วอะไรน่ะ
เทิร์นตาย จัว
ไม่รู้เหมือนกัน
จั่วฮิวเหรอ
แต่ทุก
ทำไม
ดับ
อ๋อ
เก่ง
ดับแม่ง
อ๋อ
สัตว์สิ้นหวังบ้าง
รู้ว่าจั่วอะไร
อะไร
เวนเอ้ย
หนักมากเลยอะ
เวนเอ้ย
จั่วก็ใช้ไม่ได้
อะไรก็โอกาสมันมาแล้วก็ต้องทำ
กระทั่งอะไรอะไรก่อน
ไอ้เหี้ย
ฆ่าได้หนึ่งคน
เอ้ยไอ้
เฮ้ย อาจจะได้ได้จั่วเลย
ยิงว่ายิงแล้ว
เหี้ย
ถ้ากู
ถึงได้บอกไงถ้ามีใครมีมีลาล่าได้นะ
ยิง
พีชีพ
แต่ละคนนี่อยู่คนละ
ห้าสี่
พีชีพ
ฟากกับกูทั้งนั้นกูแบบไม่
เอ้ยก็ไม่
สี่หนึ่งกับห้า
สามารถส่งสีได้
ยังไม่มีแดมแล้วกูไม่ไหว
สี่
คอมมานเดอร์อีกรอบหนึงใช่ป่ะ
อันนี้ฆ่าตัวตายได้นะบอกไว้ก่อน
เอาตายได้
เอ้ย
สี่
ห้าหก
บอกห้าพันเลย
มันบวกห้าพันห้าหก
สิบสองอะ
มันจะเป็นสองหนึ่งสามหนึ่ง
เหี้ยเอ้ย
เกมคนคนเดือด
ตายปะเนี่ย
บวกแหลกกันไม่หน่อยบวกกันหนักไปหน่อย
รอบที่เท่าไหร่แล้วนะ
อันนี้สองหมื่นอยู่
ชื่อแม่งสิ้นหวังแม่งสองได้กูตาย
สาม
มันนับรวมสองก้อน
บวกกันหนักกันหน่อยเกมนี้
ห้าสาม
อันนี้เท่าไหร่ตอนเนี้ย
อันนี้สี่หนึ่ง
นี่บอกไป
หมื่นสิบเก้าปะ
หมื่นห้าใช่ไหม
อืม
ยี่สิบสี่
เฮ้ย
ยี่สิบสี่อันนี้
โทษโทษบวกใหม่
สิบสี่ถ้ากดเทคสิบ
สี่สิบ
ห้า
เก้า
เก้า
พัน
อันนี้สิบสามเหรอ
บอกไปสิบแปด
สเปซตัว
ผมไม่ต้องลงหนึ่งอยู่แล้ว
โอ้ยเฮีย
คอมมานเดอร์ตามตามตามล่าได้แม่ง
แปด
จีจีก่อนกันเหนียว
บวกกันหนัก
กูแม่งไว้ใจไม่ได้ตัวแบบนี้
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
กูว่าแล้ว
หนักๆไปเรื่อยๆ
สามหกสี่หก บวกห้าพัน
ได้กูเครียดไหม
มันเพิ่มแค่หนึ่ง
ไม่เป็นไร
ยิงยิงยิงอะไรไปบ้างครับ
กูกูว่าแล้วไอ้ยี่สองไหนกู
เอาละ
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงหัวแต่ว่ายิงคาคาชิมะผม
ตายสัส
ไม่มีแน่
เลย
โอ้ย ถ้าได้เดียวอาจจะรอดก็หนึ่งสามสามสี่สามอันนี้สี่แปดนะ
บวกหมื่นห้าแล้วก็บวก
สิบสี่เป็นยี่สิบสี่
ได้เดียว
ยี่สิบสี่สี่สี่
ในเดียวนะ
ได้เดียว
สี่สี่มึงบ้าวะ
เออ
อ้าย
อีกได้หนึ่งดิ
บอด
เอ้ยบอดเฉย
ตีเปล่า
โอ้ ย
ตีไอ้เหี้ย
ไป
เอาไปเลย
สิบแปด
จบเลย
เอาดิวะ
นี่คือกบฏทุกคนส่งใจให้พี่ภาค
โอ้ ยมาตายอย่างนี้เหรอวะ
สิบเก้า
เออรู้ตีเสียงแล้วบอดนะ
ยืนไม่แข็งด้วย
ตายเลย
อ้าวตีได้นะ
นี่อึ๊บ
ตีมาเลยก็ได้นะกบฏชนะ
ตัวหลังแม่งแสบเมื่อกี้
เดี๋ยวตัวหลังมันปัดให้รู้ได้สองตัว
หน้าเข้าเทิร์นหน้าแล้ว
เด็กจะเอา
เธอหน้าไม่รอด
เฮ้ย อ่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
ไอ้ที่ตีไม่
ไอ้เซนเกอร์ตัวนั้นมันพลังเท่าไหร่วะ
เอ้ ย
สิบหกสิบหก
อันนี้มันรวมเม็ดแล้วใช่ไหม
รวมแล้ว
วันกาดสามแปดฮิตเสิร์ฟ
เออ มันยังไม่ตีกูก่อนนี่ว่ากูลืมไป ตีปั๊บตีตีปั๊บปุ๊บไอ้บลาสไปเยอะ
ยี่สิบสี่
สามสาม
มีลบปะวะไอ้สัส
ไม่มีอะไรล็อกก็ไม่มีละ
อ๋อ ไม่มีโซนว่ะ ไปความหนึ่ง
สี่แปด
ลุกสิบเจ็ดสัตว์ฟอนต์เดียว ขอร้อง
อะไร
ฟอนต์เถอะ ฟอนต์ไอ้สัตว์ตกทิกไม่ช่วยเฮ้ยพี่โรลี่
เอ้ยจบกันไป
แรงจัด
เว้ย
แตกพ่ายไปในที่สุด
โดน
ซันบาคุ
ลบสองหมื่นในพวกแสบต้องโดนแบบนี้
หาจริงๆ
ต้อง
เจอ
ฉัน
โดนเชียร์สู้
มันจัดคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า
อันเดียว
คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
เฮียเกมหนึ่งแม่งทำสเต็ป
เออถ้าไม่มีกัน